สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาทุ่งไร่ทุ่งนาจ้า จะให้ดู ข้าวจ้ะ มาเก็บข้าวตกให้ไก่อีกแล้วจ้า นี่จ้ะ เก็บข้าวตกให้ไก่จ้ะ มันเยอะมากเลยนี่ วันนี้ก็มาเก็บมาสักพักนึงแล้วจ้ะ ก็ได้เยอะอยู่ นี่นะ นี่จ้ะ ได้เป็นหอบเลย นี่อุ้ยนี่ได้เยอะเลยจ้ะ วันนี้ไม่ได้พาเด็กๆมา เพราะเด็กๆไปโรงเรียนจ้า ก็เลยมาเก็บคนเดียว กับน้องสีนวลไปเที่ยวนู่น น้องสีนวล น้องฟักทองแล้วก็ น้องอุ๋งอิงมาด้วยเป็นเพื่อน ก็ไม่ได้มีคนเป็นเพื่อนนะ แต่หมาเป็นเพื่อนจ้ะ นี่ ก็มาเก็บสักพักหนึ่งแล้วก็ได้เยอะอยู่ นี่ไก่ได้กินหลายวันแล้วจ้ะ เป็นฟ่อนเลยจ้ะนี่ นี่จ้ะ ก็ได้ประมาณนี้ก็ได้เป็นฟ่อนแล้วนี่ ข้าวสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ารถเกี่ยวเกี่ยวไม่ถึงคันนา เนี่ย ก็หาตามคันนาเนี่ยทั่วไปหมดเลยจ้ะ ก็ได้เยอะอยู่จ้ะนี่ พอให้ไก่กินได้หลายวันเลยนี่ ไป นี่กรรไกรเคียวหาไม่เจอ เพราะว่าไม่ได้ใช้นานก็เลยไม่ได้เอาเคียวมา อีกอย่างหนึ่งมันน้อยๆด้วยกรรไกรมันตัดง่ายกว่ามันเข้าง่ายกว่า ไปกันเลยจ้า ไป นี่จ้ะ นี่จะเป็นแบบนี้นี่ เราก็ตัด เอาเผื่อไปตากแห้งด้วย นี่เพียบเลยจ้ะนี่ก็เป็น เห็นไหมเอ่ย เป็นรวงสวยสวยๆอยู่เลยนะจ๊ะ นี่ เราก็เก็บรวมไปให้ไก่กิน นี่จ้ะเป็นตัวกองเลยจ้ะ เราก็ทักเอาย่าไม่เอานะจ๊ะ นี่ได้ประมาณนี้ เราเก็บไปเรื่อยๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะ มีเยอะมากมายเลยจ้ะนี่จ้ะ มีเยอะมากมายเลย นี่จ้ะ แป๊บเดียวก็ได้ถึงกับมือแล้วนี่ นี่จ้าพอแล้วจ้าวันนี้สายแล้วแดดออกจ้าแล้วจ้ะเริ่มร้อนแล้ว เริ่มหิวข้าวแล้วจ้ะ ก็เดี๋ยวเอาวันละนิดวันละหน่อยจ้ะเพราะว่ายังไม่หมด เดี๋ยววันนี้ได้แค่ไม่กี่ล็อกเอง มันเยอะมาก เพราะว่ารถมันเข้าไม่หมด เดี๋ยวเรามาเก็บเรื่อยๆจ้ะเอานี่ไปเดี๋ยวเอาไปให้ไก่ก่อนเช้านี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยไก่ นี่จ้า ได้2 มัด อึ๊บ นี่จ้า นี่จ้าได้2 มัดจ้านี่1 2 มัด 2 มัดใหญ่ๆเลยจ้านี่ ข้าวทั้งนั้นเลยรวงข้าวทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่นะรวงข้าวทั้งนั้นเลยจ้ะ ไปจ้ะ ไปเดี๋ยวกลับบ้านแล้วจ้า เดี๋ยวกลับบ้านแล้วจ้ะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้านิ่มสัพเพเหระ Channel ด้วยนะจ๊ะ ไม่มีอะไรมากกว่านี้แค่เอาข้าวตกมาอวดแค่นั้นเอง มาเก็บข้าวตกให้ดูเท่านั้นเองจ้ะไม่มีสาระอะไรมากมายช่องนี้ <laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆจ้ะ ก็ไม่ได้มีอะไรแบบต้นทุนต่ำอ่ะจ้ะก็ทำแบบนี้ไป ไม่ต้องใช้ต้นทุนใช้แรงอย่างเดียว ถ้าพี่น้องคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านิ่มสัพเพเหระ Channel ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> อุ๋งอิงอุ๋งอิงก็มาด้วยจ้ะ อุ๋งอิงก็มาด้วยมาเล่นนุ่งนา ฝากด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย อึ๊บ กลับบ้านกันจ้า โอ้ยกว่าจะถึงบ้าน อีกไกลเลยจ้า ข้าว